น้ำโขง โหกลืนนะครับตัวนี้ โอเคกดน้ำโขงนะกดเหลืองจะเล็กไปหน่อยนะ หวานๆครับผม ครับวันนี้ก็มานี่นะ เปลี่ยนแผนหน่อย มากับชุดหน้าดิน ก็จะมาตกปลาน้ำโขงครับ เปลี่ยนบรรยากาศนั่งเฝ้ามั่ง มี ตกแต่เหยื่อปลอมเยอะละวันนี้ มีเวลา สองสาม ชั่วโมงก็ จะมาลองนั่งเฝ้าดูครับ ว่าจะมีปลาอะไรกินของผมหรือเปล่า ติดตามชม กันครับผม วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ ก็ มือเหม็นกันหน่อยตรงข้ามนครหลวงเวียงจันทร์ ก็ เราจะลอง อย่างตรงนี้ก่อนเลย ก็ จะ ใส่กระดิ่งไว้หน่อยนะ เพื่อ จะได้รู้ว่า ปลามันกิน โอเค อืม ติดหรือยังติดแล้วนะติดแล้วติดแล้ว มาแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรครับ ติดแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ปลาตะเพียน หางแดงน้ำโขง เดี๋ยวมาแล้วตัวแรก โอ้โห เต็มปากเลยครับ เฮ้ย ได้นะเนี่ย โอเคตัวแรกมาแล้ว หมานๆครับผม น่าจะติดแล้วนะครับ น่าจะติดแล้ว ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ปลากด อ๋อได้ปลากดครับ โอเคกดน้ำโขงนะกดเหลืองจะเล็กไปหน่อยนะ โหกลืนนะครับตัวนี้ นี่กลืนเลยต้องตัด ต้องตัดครับตัวนี้
อยู่ไหม อ้าวอยู่นะครับ ปรากฏนะ ครับ น้ำโขง สวย ถึงว่า ปลาไม่กิน นี่ เสือกได้ปูน้ำโขง โอ้โห เต็มกล้ามเลยนะเนี่ย เอ๊ะ รุด ไป หาตัวต่อไปครับ